สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาไปเรียนหนังสือ มื้อนี้เปิดเทอมมื้อแรกนะคะของป.โทของอ่าครูเก๋นะคะ เทอมที่สามแล้วเนาะ เป็นเทอมที่สามขึ้นปีที่สองนะคะ การเดินทางก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางออกจากบ้านก็ต้องใช้เวลาตั้งแต่เช้านะคะ จนกระทั่งมาถึงขอนแก่นระยะทาง เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ออกจากบ้านเลยเด้นี่มาฮอดขอนแก่น เก้าสิบ กว่ากิโลนะคะ วันนี้จะไปอาจจะพาเที่ยวมหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้ว เส้นทางในการเดินทางตอนเช้ารถจะไม่เยอะนะคะ อีกอย่างจะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ รถจะไม่ค่อยเยอะ ในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ตอนช่วงเวลาวันศุกร์ตอนเย็นนะคะ รถจะติดมาก เสาร์อาทิตย์รถก็จะเบาบางนะคะ ตอนนี้เข้าถึงขอนแก่นแล้ว ตลาดต้นตาล ถึงตลาดต้นตาลแล้วค่ะ ต่อไปก็จะถึงอ่าแยกมอภาคเนาะ ปกติเขาจะเอิ้นมอภาค มอภาคนะคะ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ครูเก๋เคยจบนะคะอ่าวิชาชีพครูที่มอภาคนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ก็อ่าสนใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะคะ ก็เลือกที่มอภาคอีกเหมือนเดิม เป็นมหาวิทยาลัยอ่าเอกชนนะคะ ในตัวเมืองขอนแก่นนะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ เป็นสี่แยก ขับผ่านเลยตลาดต้นตาลมานิดนึงนะคะ ก็จะเห็นสะพานลอยแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป เข้ามาข้างในนะคะ จะเป็นซอยเล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่เล็กมากนะคะ จะเป็นซอยที่มีวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ด้วยอีกวิทยาลัยหนึ่งนะคะ เครือข่ายเดียวกันกับมอภาคเนาะ กับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงแล้วมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในมหาวิทยาลัยนะคะ คณะแรกก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวคณะศึกษาศาสตร์ของเรานะคะ คณะศึกษาศาสตร์ อ่า อาคารก็จะเป็นสีแดงอิฐนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอประชุมนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสนามกีฬา ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ห้องอาหาร โรงอาหารเนาะ อ่า ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวอาคารของคณะบริหารธุรกิจนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่น่าอยู่นะคะ ก็ อ่าครูเก๋ก็มาเรียนแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่เทอมนี้ได้เรียนแค่วันอาทิตย์เช้า เช้าวันอาทิตย์วันเดียว ขึ้นมาก็จะขับรถขึ้นมาจอดที่อาคารจอดรถชั้นสามนะคะ อาคารจอดรถชั้นสามเนี่ยจะติดกับตึกนะคะของคณะศึกษาศาสตร์ ลงมาคนแรกเนาะ แม่บ้านยังมาเปิดอยู่ <laughs> อ่า เทอมแรกนะคะ วันนี้เทอมแรก เทอม เทอมแรกของปีสอง เดินหาห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนอยู่ที่ห้องหนึ่งสามสี่ศูนย์หก อยู่อาคารตึกคณะศึกษาศาสตร์ชั้นสี่นะคะ ห้องที่หก เห็นพระสงฆ์เดินผ่านมาไม่ใช่อะไรนะคะ พระเลือก อ่า พระร่วมรุ่นของครูเก๋นี่เองนะคะ อ่า นี่คือบรรยากาศห้องเรียนนะคะ ของครูเก๋เองจ้า วันนี้เรามาแต่เช้า มีเพื่อนนักศึกษาไม่กี่คนนะคะที่มา สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ